แค่นี้แหละครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับ YouTube เพื่อการสร้างรายได้ของคุณในการทำ YouTube นะครับ ให้คุณลาก YouTube ของคุณนะครับ เข้ามาในนี้นะฮะ แค่นี้แหละครับ คุณก็สามารถสตรีมมิ่งแบบสดได้แล้วครับ เป็นไงครับ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ลองทำกันดูล่ะ พี่นัทตอนนี้ก็ได้สตรีมมิ่งแบบสดอยู่นะจ๊ะ
จี้
ดูได้นะครับ สตรีมมิ่งอยู่นะจ๊ะ
มีคนดูด้วยเหรอ
จะรู้ไหมจ๊ะ เล่นไปก่อนละจ้ะ นี่ไง Roblox Epic Minigame นี่ ดูกันเลย อ๋อ
ตีมไหม
โฆษณาขึ้นช่องกันด้วยเว้ย นี่ แต่ไม่รู้นี่ไงมันกำลังสดอยู่นะ มันเขียนอะ กัดไม่รู้สิ <laughs> นี่คือการสตรีมมิ่งแบบสด โดยการกระโดด กระโดด กระโดด แล้วก็กระโดด โดดเนาะ แล้วไปเปิด เอ เอฟ เค หมดทำไม มาครับ มาเล่นกันเลย เกม Roblox Roblox นะ Roblox กระโดดไป กระโดดไป กระโดดมา แค่นี้คุณก็สามารถเล่น Roblox ได้ สนุกและรวดเร็วครับ หน้าไทย เออหน้าไทย หน้าแหกกันเลยทีเดียว ที่กันไลฟ์เบาหน่อยก็ได้นะ เออ ยังไม่มีใครเข้ามาดู เล่นไปก่อนอะ ตื้อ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  อันเนี้ยของกัสอะพี่นัท มันแหลกอะดูดิ เฮ้ย คนเข้ามาแล้วดูแล้วนะหนึ่งคน เบาหน่อยก็ได้นะ นี่ stream แล้วจ้ะ ไม่ใช่ทำวิดีโอ ไปเดินไป โชว์สูตรนะ โชว์ดูเสื้อเสื้อเสื้อสูตร ดูก่อน กระโดดและยิง ยิง เนี่ย กระโดดและยิง ไอ้ เร็วสิ สตรีมค้างไหมเนี่ย ตุ้ม เออ เห็นไหม เด้งไปเด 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 เอ้ย อึ๊บอึ๊บ กระโดด กระโดด มา add friend มาหนอ ไม่รับเว้ย ยิง ยิง เพื่อน ทำเป็นไหมล่ะ เขาให้กระโดดยิงกัน เขาให้กระโดดยิงกันเพื่อน โต ธรรมดาสักที่ไหน ดูด้านบน โฟกัสโฟเลเวลสิบเก้านะ นะจ๊ะ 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 ตอนนี้นำอยู่บอลเรามีหนึ่งลูก ฝั่งโน้นน่าจะมีสักสิบลูกนะ นะครับ เฮ้ย ตึ๊ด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  กระโดดไป วัน บีบเข้าไป โอเคชนะสิบเอ็ดต่อหนึ่งบอลมีสิบสองลูกฝั่งละหกนะจ๊ะ ส่วนเราชนะ แช่ออนเซ็นกันดีกว่า ด้วยการแช่ออนเซ็นนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โหฟินจังเลยจ้ะ ดูดิหัวเป็นไฟ ป่า What the fuck ได้นะจ๊ะ ดูอยู่ก็พิมพ์มาได้นะ ใครพิมพ์คนแรกเป็นแอดมินเลย <laughs> โคตรเนียน เฮ้ยสวัสดีเพื่อนช่วยกันทำหน่อยนะจ๊ะ เอ้ยมาแล้ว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 เอ้ยตอกดิตอกดิทำอะไรอะทำไม่เป็นนะ มันทำไม่เป็นโอ้ไอ้แกเอ้ย เกลียดแกจริงๆ เกลียดแกจริงๆเกลียดแกจริงๆเกลียดแกจริงๆอึ๊บอ่ะ ใครพิมพ์กันแรกเป็นแอดมินเลยเร็ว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  subscribe ด้วยนะ subscribe ไลค์ด้วยนะ อึ๊บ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 นี่ตี ไอ ไอเกสช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหม ช่วยไหมเนี่ย อึ๊บอึ๊บเรียบร้อยตาย เออขึ้นสวรรค์เลยโอ้โหฝั่งนู้นทำกันแบบมัน ฝั่งเรามันไม่ช่วยเลยอ่ะไอ้บ้าเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยเออ เนี่ยมันไม่ช่วยมันไม่ช่วยเลยอ่ะ ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวจะเดินนะเดี๋ยวจะเดินนะ เราไปขุดเพชรกันดีกว่า อุ้ยอยากได้เป็นคนบังคับมากเลย ตุ๊ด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 เอ้ยนาง นางมี ขอบคุณบังคับขอบคุณบังคับขอบคุณบังคับ ราบ ได้ไหม ขอบคุณบังคับ โอ้เป็นคนเมื่อกี้เราเจอ นางเมียวเหมียวของเรา มาต้องกระโดดกันแล้ว เล่นไรผมมีประสบการณ์ครับ เออเออเออเมาส์หลุดเมาส์หลุดหน้าจอนี่กระโดดไปดิ นี่ล็อกหลบล็อกหลบนี่นี่ สติ๊ก จุมรถ เอ้ยเอ้ยโอ้โหพลาดหนึ่งจังหวะ อืมเซ็งเลยนานตาเอ้ยเหลือเกตคนเดียวอะไปดูมันดีกว่า นี่ครับเกตกระโดดไปแล้วครับจังหวะนี้เขากระโดดอีกทีนึงครับเขาโดนไล่มาถึงมุมแล้วเขากระโดดกลับไปนะเขากระโดดเอาตายเรียบร้อยครับเป็นควีนไฟฮาร์ดนะฮะที่สามารถรอดอยู่คนเดียวเพราะเป็นคนบังคับนะฮะ จังหวะนี้ครับทำยังไงครับ stream ยังสดอยู่นะ เออ stream เริ่มแย่แล้ว เฮ้ยพี่นัท stream ก็เริ่มแย่แล้วขึ้นแล้วอ่ะดูดิเนี่ยด้านบนเป็นสีเหลืองแล้วอ่ะจากสีเขียว เบาหน่อยก็ได้นะจ๊ะ อืม stream เริ่มแย่แล้วดูเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนี่คือเริ่มแย่ละ เอ๊บ โอเค กลับมาแล้วเอือ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยมาแล้วคนหนึ่ง ก็มันกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะจ๊ะ เดิด กระเดิด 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 กระโดดชักกระเยอะเหรอ กระโดดเชือกหรือไงสนุกไหมเนี่ยสนุกมากไหม สนุกไหมฮะเออเรียบร้อยไส้แตก พิมพ์แชทมาได้นะครับ ฟังกดเลยใครพิมพ์มาเป็น เป็นอะไรนะจ๊ะ สวัสดี นี่ไง อาโนวานาดู โดดไปจนรักใจ กระโดดจนรักของฉันเสียใจ กระโดดไปถึงหัวใจ จริงๆใช่ไหม ก็ฉันก็เป็นคนที่ว่าไฟ ฉันเอง เยอะ นะครับผม ปึ๊บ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 ที่ไม่เปิดเสียงเพราะว่า ก็ติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> เออเรียบร้อยไส้แตก โฟกัส มันก็แค่ลองว่ามันใช้ได้ว่าถ้ามันพิมพ์มาเนี่ย คนดูหนึ่งคนไว้ แต่ไม่ใช่โฟกัสแน่นอนเพราะว่า มันปิดโทรศัพท์ไปละ อืม คนตายไม่มีสิทธิ์พูด ตึ๊ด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  แหลกมากเลยอยาก stream อ่ะดูดิ เนี่ยเป็นเพราะพวกพี่นัทใช้เน็ตนี่ไงเห็นไหมเป็นสีเหลืองเลย จากสีเขียว ก็เซ็ง เอ โยนะโยนะ เยอะนะเยอะนะ งานโปรไฟล์สร้าง สร้างเป็นผู้ดูแล เปิดให้อำนาจแล้วนะ จะพิมพ์มาคนแรกเป็นอำนาจเลยนะ เป็นไงฮะนี่บอกแล้ว ถ้าใครที่พิมพ์มาอีกนะได้อำนาจจาก ผมเลยนะ จะเป็นแอดมินเลยนะครับขอพิมพ์มานะจ๊ะ เออเอ้ย พี่ครับพี่ครับพี่ครับผมพี่ครับผม ดื้อด้านเหรอดื้อด้านเหรอดื้อด้าน กระโดดไปกระโดดโอ้โห stream โคตรแหลก ก็จะแหลก เอ้า ตาย ตายเฉย อืม หรือมีย้อนหลังนะ เออ เอ๊ะ เล่นด่านไหนก็ request เข้ามากันได้นะจ๊ะ มาด่านนี้ต้องใช้ทักษะอย่างรุนแรง ถ้าเราเดินไปถึงนี่ไปถึงตรงกลางนะใครถึงตรงกลางก่อนคนนั้นชนะ ไม่ใช่เด็กใคร เจอใครไปถึงตรงกลางได้คนนั้นชนะ ปึ๊บแต่ถ้าหล่นก็ต้องไปเริ่มใหม่นะ ยากเลยไอ้เรื่องนี้แหละที่ยาก เพราะว่ามันเล็กมากเห็นไหม ว่ามันต้องโชว์ศักยภาพขนาดไหนในการเล่น Roblox Roblox มันไม่ใช่เกมหมูหมูนะจ๊ะ ไม่ใช่เกมหมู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 นะ ไม่ใช่เกมหมูหมูนะ กระโดดนี่มันตกกันไปแล้วตกกันไปแล้วส่วนเราเนาะเป็นไง ที่แรกคนแรกโอ้โหธรรมดาสักที่ไหน ใครมันดูอยู่วะ ดูว่าพิมพ์กันได้นะจ๊ะไม่ต้องเงียบก็ได้นะ ขอให้แบบพิมพ์กันหน่อยแล้วกันนะ ตื้อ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  นี่ของของแร ของแรไปดิ ใช้ของแรไปดิ test กับไมโครโฟน test กับไมโครโฟน โฟกัสได้ลั่นว่ามันคือของ rare นี่ของ rare แปะไปดิ ก็มีแพนด้าไงมีแพนด้ากอดไงให้กอดไง นี่อะไรไม่รู้ฟุ้งฟิ้งโคตรโคตรเปลืองเงิน โคตรเปลืองเงิน รับ สองคนแล้วนะ ถ้าใครมานี่ก็ พิมพ์มาแอดมินเลยนะจ๊ะ แอดมินเลยนะ ตืดตืดอันนี้สีฟ้า อันนี้ให้เหยียบแผ่นแผ่นกระดาน ถ้าใครฟังให้เยอะได้เยอะกว่าคนนั้นชนะ ตอนจบนะ โอเค เริ่มละ เออเออเออแป๊บแป๊บแป๊บเมาส์หลุด เมาส์หลุด เมาส์หลุด เมาส์หลุดเกณฑ์ เมาส์หลุดเกณฑ์ โอเค กลับมาละ นี่ ให้เหยียบสองแผ่นคู่นะ อย่างนี้ วิธีกินต้องกินตามหลังฝั่งฝั่งเองแล้วกัน อืม อันนี้กิน กินแล้วก็เอาคืนอ่ะ กินมาล่ะ กินมาล่ะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ตีเราเทิร์นไง ตีเราเทิร์นไง เอาเอางง งง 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 อืม อืม เนี่ย เอา เอากลับไง เอากลับไง ดื้อไง ซนไง มาเอาของเราไง เออ นี่ไง คิมไง คิมไง เอาของเราไง นี่ นี่ เอากลับไปดิ เอากลับไปดิ กลับไปดิ เอ้า เดททีม โอ้ แพ้อีก โห เป็นนกเพื่อนไง ดู ดูแรงเรา สิบเก้า เฮ้ย ทำไม ทำไมตัวมันเหมือนเรามากเลย เฮ้ย เฮ้ย พี่นัท ก็เจอคนลอกเลียนอ่ะ โห โคตรแย่ โคตรแย่ โห ดูดิ มันลอกเลียนชุดกันหมดเลยอะนัทดู คนเนี้ย เออ คนเนี้ย ไอ้เจฟฟี่ โคตรแย่ ออกไปดิ หัวร้อนนะเนี่ย เล่นเกมแบบนี้แล้วหัวร้อนนะเนี่ย พัดหน้าเล่นพาลาดินนี่ก่อน พาลาดิน The best of world Paladin ไอ้บ้า ดีนะชนไม่ติดบั๊กนะ ติดบั๊กในตัวมันจะหลุด ตัวเด้งออกหายแมปเลย มีด้านหนึ่งซ้ายจับสุดเอาไว้นะจ๊ะ ฟิว แต่เมื่อกี้ต้องออกซ้ายนะ มันจะเร็วกว่า พีกีแชมป์อ่ะ ง่ายอ่ะโห โดน นี่มันต้องมาด้านขวาไว้ถึงจะเร็วกว่า ไม่เคยเรียนกันเหรอจ๊ะ อึ๊บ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  ว่าไงนิโคล่า อึ๊บเป็นไงรอดแล้วคนแรก ตื้อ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 โอ้ไอคนเนี้ยดูดิ โคตรลอกเลียนอะ แอดกันมาได้นะ โฟกัสโฟโฟนะครับ ชื่อ ตัว F แล้วก็ O C U S F O F O นะ ดูดิ นัดดูดิ โคตรลอกเลียนอะ โคตรลอกเลียนอะ ดู Oh my god อืมนักเรียนไปดิ นักเรียนไปดิ อืม จี จี Lift อยู่ไหน อันนี้เป็นเพื่อนผมนะอันนี้ แต่จริงไม่ใช่เพื่อนผม ไม่รู้จัก เออ ขอน้ำหน่อยจ้า น้ำ น้ำเป๊ปซี่ น้ำโค้กก็ได้ กินได้หมดจ้าบะรับปัสซาปัสซาปัสซา คราซา โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยน้ำ น้ำเอ๋ย น้ำจ๋า น้ำทั้งหลายทั้งมวล เออ เรียบร้อยใส่แตก เมาส์หลุดออกจากเกมอีก หรือเราไปดูคนอื่นบ้างนะจ๊ะนะ นี่ครับ เก็ตกินไปแล้วหนึ่งขวดนะครับ ตอนนี้หิวมาก อันนี้มีใส่ผ้าพันคอหรืออะไรก็ได้ อันนี้ดิโมโกรัน ใส่ตุ๊กตาหมี ส่วนนี้จับไปได้แล้วกินไปหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เห็น ตัวสำรองผมนะ โอ้ดูดิโคตรรักเรียน ดูชูมันอย่างเงี้ย แล้วดูผม ผมอย่างเงี้ย ไม่ ตื้อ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 เอาเพื่อน เรียบร้อยเน็ตหลุด
Saw it back when I was fifteen.
เอ๊ะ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 ลา ลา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 
And the next day sketching my ears still fifteen. And now like a piercing when I was sixteen percent.
กด subscribe ไว้ได้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ปึ๊บ หน้าไทย เอ๊ะ เข้ามาเล่นกันได้นะ แอดมาหรือรับเองนะ ถ้าแอดตอนไหนก็พิมพ์กันมานะ จะจะดู อืม อันนี้สูตรนี้ในการเล่นนี่ต้องขยับซ้ายขวาซ้ายขวานะ นี่นี่ต้องขยับอย่างนี้แล้วกดมั่วๆ กดคลิกรัวๆเลย นี่ดู นี่มันจะออกมาเยอะมาก หนึ่งอันแล้ว นี่นี่นี่ ดีไหมวะเนี่ย เมื่อยวะ โอ้ยเออเออเออ เออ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 เอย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  แบบนะ bitrate ไปปรับ bitrate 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 ไม่ stream ต้องเน่าแน่นอน
Why did you get them?
สองพันห้า
Because I really like piercings and I
ต้อง เป็นสัก
want Piercings and
ประมาณสักสองพันได้นะ โอเค ก็ตกลง stream น่าจะดีขึ้น ยังไงชนะสามสองต่อยี่สิบห้า มาต่อกันเลย ไม่รู้ stream จะลื่นขึ้นไหมนะ แต่ว่าที่ผมดูมันก็กระตุกอะไรผมดู เน็ตมันไม่ดี คนมันใช้เยอะไหม Help me Help me ช่วยอะไรวะ ไม่รู้จัก ไม่ช่วยเว้ย ตอนนี้จะ add มา ถ้า add มาตอนไหนก็บอกกันนะ แต่เนี่ยดูอยู่พิมพ์กันไหนก็ได้นะ แอะ ทีมเริ่มเน่าละ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดไปเดะกระโดดไปเดะกระโดด กระโดดไปดิกระโดด กระโดดไป กระโดดไป วันนี้เล่นโซโล่เดี่ยวนะ เพื่อนไม่มาสักทีนะ เรื่องของเขาไป เขาบอกว่า แอดมินอยู่ในเซิร์ฟ ต้องเล่นกับแอดมิน เล่นกับเพื่อนไม่ได้นะ เขาชั่วร้าย เขาจะชั่วร้ายนะ แอะแบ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 ะ นี้เดี๋ยวนี้ให้ฟันตัวตรงกลางที่ตัวบ้าละโย สุ เอกไมโครโฟน ใครเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ต้องดูมันจะมีดาบขึ้นมานะ ดีมากเพื่อนเราไม่มีทีมคนไหน F A F K นะ เป็นเรื่องที่เอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวนี้บินมาถึงนี่เลย เย้ ฟันดิเพื่อนไปไหนอ่ะ โอ้ก็เซ็ง เพื่อนไม่ทำหน้าที่ต้องฟันไปเรื่อยๆนะ ตื้อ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  เสียงคลิกนี่รัวๆมาก นี่นี่ อึบอึบอึบโอ้ย มันลอยจะหมดโอ้ยชนะ เปิดเสียงเพลงข้างในนิดนึง
Houston, if you're ready, we'll go. We'll maneuver.
โอเค มาต่อกันเลยครับ ฟิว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  นี้มันจะมีเป็น เหรียญสีเหลืองขึ้นมาให้เราเก็บนะ เออ แอดกันมาได้นะ ถ้าแอดมา เอ้ย อ่ะ เออ อ่ะ เออ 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 ตกแมปเลย ตกแมปเลย ใครอยากเป็นแอดมินมั่งจ๊ะ โอ้ใครดูอยู่พิมพ์หน่อยสิ โอ้ยความเป็นแอดมินก็เน่าแล้ว ระบบ มา เราจะเซฮายดีกว่า ไฮ เรียบร้อยตกไปสองโคตรได้เปรียบ เก่ง ลงเก่งระวังเลย ดีมากเพื่อนฝูงเลือดของเราเหลือนิดเดียว จะตายแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฉันคงต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้